สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะฮะเพิ่งจะได้มีโอกาสนะครับในการทำนะครับ คลิปนี้ก็คือในเรื่องของการลงตัวจำลองนะฮะจำลอง Gazebo นะครับ กับการทำหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเครื่องมือนะครับที่ยังไม่มีเครื่องมือนะ แต่อยากจะลองศึกษานะครับ การทำงานของระบบเคลื่อนที่อัตโนมัติก่อนนะครับ คลิปนี้นะฮะจะมีลักษณะประมาณนี้นะ ดูที่หน้าจอนะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ นี่ครับตัวจำลองนะครับจะใช้ Total Bot นะครับ Total Bot นะครับ หน้าตาจำลองอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ตรงนี้ผมทำให้ดูเป็นประจำนะก็คือโปรแกรม RViz นะครับ RViz นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวจำลองนะ ให้หุ่นยนต์นะครับ สามารถเคลื่อนที่จาก จุดนี้มาตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นะ เดี๋ยวผมบอกไปก่อนนะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ ผมลงวิธีการติดตั้งไม่ทันนะ เดี๋ยวต่อด้วยคลิปหน้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการลงตัวจำลอง Gazebo เนี่ย มันจะมีรายละเอียด นะ มันจะมีรายละเอียดเลยล่ะครับว่าการติดตั้งอะไรยังไง ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัว Gazebo แล้วก็ข้อจำกัดอะไรของมันเนี่ย ถ้าเราไปลงเองนะครับ ถือว่ายากนะ ถือว่ายากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Gazebo ก่อนนะครับ Gazebo นะครับ ถ้าถามว่ามันคืออะไรนะฮะ มันคือตัวจำลองสภาพแวดล้อม หรือโลกเสมือนจริงนะครับ ให้กับหุ่นยนต์ ไม่แค่เฉพาะตัว body ของหุ่นยนต์นะครับ ก็คือรวมทั้งเหมือนกับเป็นโลกโลกหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งคำว่าโลกเสมือน ก็เขาก็จะมีกฎฟิสิกส์นะครับ ที่ ใกล้เคียงกับโลกจริงนะครับ มีแรง G เท่าไหร่นะครับมีความเสียดทานเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ตัว Gazebo เนี่ยพยายามจะจำลองนะฮะให้หุ่นยนต์เนี่ยมันทำงานใกล้เคียงกับหุ่นยนต์จริง ๆ มากที่สุดนะครับผมนะ ROS2 นะฮะ ROS Gazebo คืออะไรนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปเดี๋ยวมาดู รายละเอียดนะครับ ตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะครับ ว่า ROS2 Gazebo เนี่ยถ้าเราเห็นโดยทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรานำ Gazebo นะครับมาใช้กับในเรื่องของแขนกลนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทดสอบนะฮะทดสอบทดลองนะครับ การใช้งานแขนกลนะครับ ในเรื่องของการหยิบสิ่งของ โดยที่เราไม่ต้องซื้อแขนกลจริง ๆ มา แต่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดโมเดลของแขนกลชุดๆนั้นนะครับ ชุดที่เราสนใจจะศึกษาเรียนรู้นะครับ เอาลงมาไว้ในโลกจำลองก่อนนะฮะแล้วก็ ทดสอบทดลองนะฮะทดสอบทดลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การหยิบจับนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ตัวจำลองตัวนี้มันเขาก็จะพยายามจำลองให้เหมือนกับของจริงมากที่สุดนะครับ ซึ่งข้อดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อแขนกลจริง ๆ มา แต่เราสามารถที่จะเอา โมเดลแขนกลตัวเนี้ย มาเพื่อศึกษาเรียนรู้ในเบื้องต้นก่อนนะครับผมนะในนี่คือในเรื่องของแขนกลนะครับต่อไปนะ ในเรื่องของการศึกษานะหุ่นยนต์เรื่องของการเคลื่อนที่อัตโนมัติเนี่ยเราจะต้องมีการซื้อ LiDAR มีการประกอบหุ่นยนต์นะครับ DC motor 2 ล้อนะแล้วก็ต้อง IMU นะครับ IMU แล้วก็ มีบอร์ด Raspberry Pi นะครับมีบอร์ด controller ซึ่ง งบประมาณเบื้องต้นนะครับ พวกเนี้ย จะใช้เงินประมาณ 8-9,000 บาทนะครับ ในการที่เราต้องซื้อหุ่นมาเพื่อประกอบ แล้วกว่าจะลงโปรแกรมได้นะครับ กว่าจะเซตมอเตอร์ได้เนี่ยยุ่งยากนะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะลงนะฮะลงตัวจำลองใน Gazebo เนี่ยเพื่อ ทดลองทดสอบนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปเบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยผมบอกเลยนะ การทำงานของตัวจำลองในเรื่องของการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ สามารถเอามาใช้ทดสอบในการเขียนโปรแกรม ถึงแม้ว่าเราจะมีหุ่นจริงอยู่นะ บางทีผมก็จะใช้ Gazebo เนี่ย เอามาสลับการทดลองนะโปรแกรมนะ อย่างเช่นให้มันตาม waypoint แล้วมันไปไหมนะครับ พอเราได้โค้ดโปรแกรมที่ทดลองใน Gazebo เสร็จแล้วอ่ะเราก็เอาไป เขาเรียกว่าใช้ develop ในหุ่นจริง ๆ ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกรวดเร็วกว่าการใช้หุ่นจริงนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ ปัญหาการติดตั้งนะ Gazebo กับ ROS 2นะครับ มีปัญหามากนะครับ ถ้าเราไม่อ่านคู่มือ ถึงแม้ว่าคนที่เป็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราจะติดตั้งเนี่ย แต่ถ้าเราไม่อ่านคู่มือนะ การติดตั้ง Gazebo เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาได้นะครับ แล้วทีนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องของการติดตั้ง Gazebo กับ ROS 2นะครับ ต้องให้เข้ากันได้กับ ROS distro ที่เราติดตั้ง ฉะนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าเราใช้ ROS distro ตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นHumble นะครับ Iron หรือ ตัวอื่นๆนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเราใช้ distro ตัวไหนนะครับสำหรับ ROS 2นะฮะ เวอร์ชั่นของ Gazebo นะที่รองรับแต่ละ ROS จะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้า ROS 2นะ Humble นะครับเขาจะมี Gazebo Fontes นะครับกับ Garden นะครับกับ Garden ส่วน Iron นะครับ Iron นะเขาก็จะมีตัว Garden แล้วก็ Harmonic นะครับ ส่วน Jessie นะก็จะมี Harmonic นะครับ สังเกตไหมครับว่าทำไมสังเกตไหมครับว่า ROS 2เขาก็มี Gazebo 2ตัว ใช่ไหม แล้วทีนี้เราจะใช้ตัวไหนล่ะใช่ไหมฮะอย่าง Iron ก็มี 2 ตัว เราจะใช้ตัวไหนนะครับ ROS distro เดียวกันนะถึงมี 2 แบบนะครับ อย่างเช่น ROS 2 ROS 2 Humble เขาก็จะมีตัว Frontier นะครับกับ Garden นะ จะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ ประเด็นก็คือ Gazebo นะฮะในโลกของ Gazebo เนี่ย การพัฒนาเขาจะไม่อิงกับตัว ROS 2 Distro นะครับเขาจะมีการพัฒนาที่ แยกต่างหากกับ ROS 2อีกทีนึงฉะนั้นหมายความว่าการที่เขามี2ตัวนะครับ ดูอย่าง Humble นะฮะดูอย่าง Humble เนี่ยเขามีตัว <coughs> Frontier ใช่ไหมครับ Frontier เนี่ยกับ Garden เนี่ยตัว Frontier เนี่ยจะเป็นตัวที่ เราสามารถใช้กับ Humble ได้เลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็น เวอร์ชันมาตรฐานแต่ทีนี้ถ้าเขาจะเพิ่มเติมความสามารถ หรือฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเข้าไปเนี่ย เขาจะไม่ใส่ไว้ใน Frontier เงี้ยครับเขาจะไป พัฒนาเป็นเวอร์ชันใหม่เลยนะเป็นเวอร์ชัน Garden ซึ่งมีความสามารถ หลากหลายมากกว่าอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะยังไม่มีความเสถียรหรืออะไรเพียงพอนะฮะบางคนเขาเคยใช้ตัว Frontier ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนไปใช้ตัว Garden แต่สำหรับคนที่อยากจะลองฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัว Garden ได้เลยนะครับเขาอาจจะรองรับฟังก์ชันใหม่ที่ใน Frontier ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับนะ คือในโลกของตัว Linux นะครับในการพัฒนาอะไรเนี่ย ถ้าของเดิมใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับบางทีฟังก์ชันอะไรที่มันใหม่เนี่ย เขาจะไม่ยัดลงไปใน ตัวฟังก์ชันเดิมแต่เขาจะทำเป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขากันความเสียหายนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ เขาใช้ในงานอุตสาหกรรมที่มีการใช้งานจริงๆนะครับโอเคนะนี่คือเหตุผลนะครับว่า ทำไม ROS 2นะ ROS 2ตัวเดียวกัน ทำไมถึงจะต้องมีตัว Gazebo เนี่ย2รุ่นมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องรู้นะครับที่จะต้องรู้เพราะว่าเวลาที่เราศึกษา ROS 2นะครับอย่างตัวผมเองนะก็จะเจอประจำนะครับบางทีเราไปเจอ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างหรือโค้ดการทำงานนะฮะเก่าๆบางทีเนี่ย เขาจะต้องใช้ตัว นะถ้าดูตามหน้าจอนะครับ ROS 2 Gazebo นะครับมันจะมีตัว Gazebo Classic นะครับตัว Gazebo Classic กับ ตัว Gazebo ที่ชื่อว่า Injection นะครับ Injection Gazebo นะครับเห็นไหม มีแยกออกมาแล้วว่า Gazebo Classic คืออะไรนะครับแล้วก็ Injection Gazebo คืออะไรนะครับ โอเคทีนี้ผมจะขออธิบายให้ฟังนะครับว่า ในช่วงแรกของการพัฒนานะครับ ROS นะครับ ROS 1หรือเราจะเรียกว่า ROS ธรรมดาเนี่ยแล้วก็มาช่วงของการเปลี่ยนถ่ายมา ROS 2นะครับ พอเปลี่ยนถ่ายมา ROS 2เนี่ย เขายังใช้ Gazebo เวอร์ชันรุ่นแรกอยู่นะครับการทำงานก็คือรุ่นแรกแต่ว่าปรับปรุงให้ใช้กับ ROS 2ได้ ซึ่งตรงนี้เราจะเรียกว่า Gazebo Classic นะครับก็คือ เหมือนตัวเดิมกับ Gazebo ที่ใช้ใน ROS 1เลยแต่มีการปรับปรุงนะครับปรับปรุงโค้ดให้สามารถใช้ทำงานร่วมกับ ROS 2ได้แต่ว่าแกนทำงานสำคัญของ Gazebo เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนกับของ ROS 1เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ตัว Injection Gazebo คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับสำหรับ ROS 2เลยนะครับสำหรับ ROS 2เลย มีการยกเครื่องใหม่นะครับ มีการทำเป็น modular มีการขยายฟังก์ชันการทำงานนะครับ ไม่ให้ทำงานในตัวเดียวกันนะครับ อย่างเช่นในการทำงานนะครับ ในการ render ภาพนะ ในการทำงานจำลองโลกฟิสิกส์เนี่ย ถ้าเป็น Gazebo Classic เนี่ยเขาจะรวมอยู่ภายในโปรแกรมเดียวกันนะครับ แต่สำหรับ Injection Gazebo เนี่ยเขาจะแยกเป็นโมดูลนะครับ เป็นโมดูลว่าส่วนนี้คำนวณทางด้านฟิสิกส์นะครับ ส่วนนี้คำนวณทางด้านเกี่ยวกับการ render ภาพการแสดงผลอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอแยกเป็นโมดูลนะมันจะทำให้การปรับปรุงโค้ดนะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ มีความยืดหยุ่นกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับ ROS 2นะ ROS 2 Gazebo นะจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นคลาสสิกนะครับ กับรุ่น Injection นะครับนะให้เข้าใจความหมายนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับโอเค ต่อไปมีอะไรอีกนะครับ <coughs> อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผมอธิบายไปเนาะว่า Gazebo Classic นะครับ เป็นรุ่นดั้งเดิมนะครับ เราจะเรียกว่า Gazebo นะครับเวอร์ชัน11 นะครับเวอร์ชัน11 ถ้าเราเห็น Gazebo 11เนี่ยให้รู้เลยว่าเป็น Gazebo เวอร์ชันคลาสสิกนะครับ หรือรุ่นดั้งเดิมนะฮะใช้กับ ROS 1แล้วก็ ROS 2ช่วงแรกนะครับ ก็คือจะสิ้นสุดที่ Humble นะครับ ตัว Humble เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเราใช้พวก Jessie นะจะไม่มีแล้วนะฮะจะเป็นตัว Injection Gazebo นะครับ Injection Gazebo สนับสนุน ROS 2 Distro นะครับเวอร์ชันใหม่ๆ เป็นต้นไปนะครับ ปรับปรุงความสามารถให้เหมาะกับ ROS 2แยกการทำงานในแต่ละโมดูลนะครับโอเคนะ อันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับต่อไปสรุปนะฮะการติดตั้ง Gazebo นะครับ เราต้องดูอะไรบ้าง 1. ตรวจสอบนะครับว่าเราใช้ ROS 2 distro ไหนนะครับนะดูก่อนว่าเราใช้ distro ไหนนะครับ แล้วก็ 2พอเรารู้ ROS 2 distro แล้วนะครับ เราก็ดูว่า Gazebo ที่เราต้องการติดตั้งนะเราต้องการฟังก์ชันที่ advanced หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูก็คือสำหรับข้อ2เนี่ยก็คือให้เข้าไปดูนะครับว่าเราต้องการจะใช้Gazebo ในรุ่นไหนนะครับ ถ้าเราต้องการความสามารถที่ใหม่ๆนะครับ ก็ไปดูตามสเปคมันนะครับ มันจะมีรายละเอียดบอกนะฮะผมควรจะไม่มาบอกในนี้ครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะโอเค ข้อที่3นะเราต้องทำการติดตั้งนะครับ Gazebo ROS Bridge นะครับ เพื่อเป็นตัวประสานการทำงานระหว่าง ROS นะฮะกับ Gazebo นะครับโอเคนะครับ สรุปการติดตั้งของ Gazebo มี 3 ข้อนะครับคลิปนี้นะครับน่าจะติดตั้งตัวจำลองนะฮะตัวจำลองในเรื่องของหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติไม่ทันนะเดี๋ยวผมจะยอดไปคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการติดตั้งนะ ตัวจำลองนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งตัวนี้แล้วก็ศึกษาการใช้งานกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ